ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวฝรั่งมังค่าชาวต่างชาตินะครับที่เขาไลฟ์
ค่ะ
Facebook อยู่ใช่ไหม
ใช
และปรากฏว่ามีสาวประเภทสองท่านหนึ่งเนี่ยเธอก็เดินเข้ามา
่
แล้วก็มาโอบกอดเนาะ
ค่ะ
ส่วนมือเนี่ย
นี
มือเนี่ยมื่อตรงนี้เลยแหละครับนี่แหละครับคือใกล้ชิดแล้วสิ่งที่มันหลุดไปคือสร้อยคอทองคำ
ตัวเขาไม่รู้ตัวนะคะว่าตอนตอนที่เข้ามากอดเนี่ยถูกฉกทองไป
ไม่รู้ตัว หลุดไปแล้วเห็นไหม
ใช่ค่ะ
หลุดไปแล้วนะครับปรากฏว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้ามีนาคม หนุ่มชาวเบลเยียมครับไปแจ้งตำรวจสน.ลุมพินี แล้วหลังจากแจ้งความเสร็จเรียบร้อย ของที่เขาโดนขโมยไปเนี่ยมันเป็นสร้อยคอทองคำขาวหนักยี่สิบกรัมราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วอยู่ย่านอโศกใกล้ๆตึกเรา
อืม
ปรากฏว่าสน.ลุมพินีเข้าไปไล่เช็คกล้องวงจรปิด พบว่าผู้ก่อเหตุคือนายมนัสนัน ขึ้นแท็กซี่นี่ครับ ขึ้นแท็กซี่เขียวเหลือง คันนี้คันนี้คันนี้เลย แล้วก็ไปหลบอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านพระประแดงสมุทรปราการ ตำรวจไปตามจับกุมตัวได้ในที่สุดนะครับ หลังจากนั้นปรากฏว่านายมนัสนันยอมรับว่าก่อเหตุจริงเพราะว่าตอนนี้เธอไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่มีรายได้ ติดการพนันด้วยก็เลยก่อเหตุขึ้น ส่วนสร้อยคอทองคำที่ได้มานะครับ นำไปขายที่ร้านทองย่านเจริญนครยี่สิบบาทเรียบร้อย ได้เงินมาทั้งหมด สองหมื่นหกพัน บาท ที่ผ่านมาที่น่าตกใจก็คือเธอนั้นมี ประวัติเคยต้องคดีอาญา ลักทรัพย์ทำร้ายร่างกาย แล้วก็รวมถึงอาจจะเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีด้วยที่เหลือก็ว่ากันตามกฎหมายต่อไปจับกุมตัวได้แล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ